สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRUSAIFA PE Channel ครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่จะเป็นคลิปสอนตามคำขอครับ ก่อนหน้านี้นะมีน้องคนหนึ่งครับเขาคอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอที่ครูสายฟ้านั้นลงไปในช่องนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับที่ครูสายฟ้านั้นดึงมาจาก TikTok แล้วนำมาลงในช่องนะครับมันเป็นท่าการทำหกสูงแบบขึ้นช้าๆนะครับเป็นแบบไหนไปดูกันครับ และนั่นก็คือท่าการทำหกสูงขึ้นช้าๆที่น้องเขาขอมาให้ครูสายฟ้าช่วยสอนหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่าครูสายฟ้าดีใจมากที่มีคนที่เห็นท่านี้แล้วสนใจอยากจะทำได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นท่าที่ง่ายเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่มีความตั้งใจอยากจะทำมันให้ได้ถ้าทำท่านี้ได้นะโอ้โหบอกเลยว่ามันดูแล้วเราแบบเท่มากและเราดูเป็นคนที่มีความแข็งแรงมากด้วยครับแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่จะมาเรียนในท่านี้นะต้อง บอกก่อนเลยนะว่าคนที่จะฝึกท่านี้ได้อย่างน้อยเราต้องมีพื้นฐานของการทำหกสูงแบบค้างนานๆแบบเดินให้ได้ก่อนนะครับคลิปก่อนๆนะครูสายฟ้าก็เคยทำคลิปสอนมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการฝึกการทำหกสูงฝึกการทำหกสูงแล้วก็เดินไปข้างหน้าฝึกการทำหกสูงโดยที่ค้างให้ได้นานๆนะครับก็เคยทำไปหมดแล้วซึ่งก่อนที่จะมาฝึกท่านี้นะครูสายฟ้าก็แนะนำให้กลับไปดูไปฝึกในท่าก่อนๆนะที่เป็นพื้นฐานของการทำหกสูงให้แข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่าท่านี้มันต้องใช้ทั้งความแข็งแรงการทรงตัวและก็การควบคุมร่างกายของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวการฝึกจะทำอย่างไรบ้างพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับไป ก่อนอื่นเลยนะครับก็เริ่มจากนะครับให้เพื่อนๆนั้นยื่นแยกเท้า นะครับกว้างพอประมาณนะครับจากนั้นก็วางมือเพื่อเตรียมทำท่าขึ้นหกสูงนะครับมือต้องวางให้มั่นคง เมื่อพร้อมนะครับให้เรานั้นยกตัวขึ้นครับยกตัวขึ้นโดยการเขย่งปลายเท้านะครับลองฝึกยกตัวดูก่อนครับในช่วงแรกๆนะครับพอรู้สึกว่าโอเคเราสามารถ balance ได้นะครับให้เราลองโน้มตัวไปด้านหน้าครับ โน้มตัวไป แล้วก็กลับมาในท่าเดิมนะครับแล้วก็ทำซ้ำอีกนะครับทำไปจนกว่าเราชินเมื่อเราชินนะครับลองฝึกค้างดูครับโน้มตัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ค้างไว้นะครับอาจจะ3วิ5วิก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจากนั้นครับเมื่อเราทำจนคล่องเราก็ลองดึงปลายเท้าเข้ามาให้อยู่ใกล้กับมือของเราครับดูอีกครั้งนะครับ ให้เราถ่ายเทน้ำหนักครับยกตัวขึ้นดึงปลายเท้าให้เข้ามาใกล้มือเราครับในช่วงนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะครับ ใน step ต่อไปนะครับก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับโดยการที่เราทำเหมือนเดิมนะครับยกตัวขึ้นดึงลำตัวไปด้านหน้านะถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้าจากนั้นครับพยายามเกร็งตัวแล้วยกให้ปลายเท้าลอยขึ้นมาจากพื้นครับ ดึงตัวไปเกร็งตัวครับให้ปลายเท้า ขึ้นมาจากพื้นนะครับอาจจะมีเซบ้างไปด้านหน้านะครับเมื่อเราตัวนั้นทิ้งไปด้านหน้าเราก็ใช้การก้าวไปรับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในมุมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ ดูไปทีละ step นะครับแยกเท้า วางมือมือให้มั่นนะครับแขนตึงจากนั้นยกตัวถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้าแล้วก็พยายามเกร็งลำตัวครับให้ปลายเท้านั้นยกขึ้นมาครับ ในช่วงแรกๆนะท่านี้บางคนอาจจะใช้การกระโดดนะแต่ครูสายฟ้าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้การใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการควบคุมนะพยายามอย่ากระโดดนะถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าให้มากๆจนรู้สึกว่าขามันเริ่มลอยนะครับแล้วเราค่อยๆเกร็งมันขึ้นมานะครับแต่เราจะไม่กระโดดนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ step ต่อไปเราจะยกขึ้นมา สูงระดับเอวเลยนะครับหลังจากที่เราสามารถที่จะเกร็งเท้าให้ลอยจากพื้นได้นานๆนะครับดูนะครับ วางแยกเท้าวางมือเหมือนเดิมจากนั้นถ่ายน้ำหนักมาถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้าแล้วก็พยายามยกขาขึ้นให้ได้ระดับเอวนะครับสังเกตครูสายฟ้าจะไม่กระโดดนะครับให้ขามันลอยขึ้นมาแล้วก็ยกค้างไว้ เอาแค่นี้พอครับ โอเคครับหลังจากฝึกใน step แรกๆไปแล้วนะครับในช่วงนี้ช่วงที่เราจะยกขาจากระดับเอวขึ้นมาสู่ระดับด้านบนนะครับแล้วก็ชิดขาอย่างนี้ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากนี้ไปเราต้องใช้กล้ามเนื้อครับในการควบคุมนะครับใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องซึ่งท่านี้เราสามารถฝึกซ้ำๆจนมันขึ้นมาจนเป็นท่าที่สมบูรณ์ก็ได้ครับแต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยซึ่งแนะนำนะครับให้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องไปด้วยนะครับเราจะได้ทำได้เร็วขึ้นนะครับโอเคถ้าการฝึกหน้าท้องที่ครูสายฟ้าจะแนะนำนะครับก็คือการโหนบาร์พร้อมกับฝึกหน้าท้องนะครับโดยการยกขาขึ้นมาซึ่งมันก็มีหลายแบบให้ฝึกนะครับที่เลือกใช้การโหนแล้วก็ใช้การยกขาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะที่จะเป็นตัวดึงขาเราขึ้นมานะครับดึงขาเราขึ้นมาให้มาเป็นท่าหกสูงที่สมบูรณ์นะครับโอเคถ้าฝึกมีอะไรบ้างดูกันครับ โอเค และท่าที่ครูสายฟ้าเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นท่าฝึกของหน้าท้องที่ดีมากๆ จริงๆแล้วไม่ใช่ได้แค่หน้าท้องส่วนล่างนะครับแต่มันควบคุมทั้งหน้าท้องเลย ซึ่งถ้าหน้าท้องเราแข็งแรงพอเนี่ยเราก็สามารถเกร็งแล้วก็สามารถที่จะควบคุมขาเราให้ขึ้นมาได้โอเค เดี๋ยวไปฝึกต่อในอีกครึ่งหนึ่งนะว่าทำอย่างไรต่อไปไป หลังจากที่เรามีหน้าท้องแข็งแรง พอประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะฝึกจากระดับเอวแล้วยกขึ้นไประดับสูงนะครับแบบสมบูรณ์เลยก็คือเราทำเหมือนเดิมเลยครับฝึกซ้ำๆจนเราสามารถ control ขาขึ้นมาให้อยู่ระดับเอวได้แล้ว จากนั้นครับใช้แรงงัดขึ้นไปครับงัดขึ้นไปจนเป็นท่าที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับบอกเลยว่าต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงนะครับผมจึงให้เพื่อนๆนั้นฝึกหน้าท้องกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะบางคนอาจจะอยู่ที่เอวแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงนะพยายามหาจังหวะนะครับที่จะส่งแรงกระชากไปให้ขึ้นไปด้านบนให้ได้นะครับมาดูนะครับ เหมือนเดิมเราให้เราวางมือ จากนั้นครับ ถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้ายกตัวขึ้นนะครับให้เท้าลอยขึ้นมาลอยขึ้นมานี่ครับจากเอวนะครับพยายามกระชากมันขึ้นไปครับส่งแรงขึ้นไปให้เป็นท่าที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ โอเคครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับขั้นตอนการฝึกหกสูงขึ้นช้าๆนะครับท่านี้ต้องบอกเลยว่ามันยากตรงที่มันต้องขึ้นสองขาพร้อมกัน แต่ครูสายฟ้ามีเทคนิคจะมาบอกนะครับหลังจากที่เราทำ เทคนิคแรกของการทำท่านี้นะครับก็คือฝึกยืดขาบ่อยๆครับการที่เรายืดขาได้เยอะเนี่ยเราจะควบคุมขาได้ดีครับแล้วก็เราสามารถกางขาได้เยอะด้วยเวลาทำท่านี้แล้วมันก็จะออกมาสวยนะไม่ใช่อยู่แค่นี้นะนี่อย่างนี้ไม่สวยเราต้องกางขาได้เยอะๆเลย
Okay.
อย่างแรกก็คือการฝึกยืดขานะครับใครอยากยืดได้เยอะครูสายฟ้าก็เคยทำคลิปสอนไว้แล้วกลับไปดูได้นะครับในคลิปของการฝึกแยกขาหรือการฝึกยืดขานะครับต่อไปก็คือการฝึกความแข็งแรงของหน้าท้องซึ่งครูสายฟ้าก็ได้ยกตัวอย่างการฝึกอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะจริงๆหน้าท้องมีการฝึกอีกมากมายที่ โอ้โหเอามาลงคลิปนี้ก็คงจะเป็นชั่วโมงนะครับก็สามารถเอามาเลือกฝึกกันได้แต่ที่ให้ใช้บาร์แล้วก็ยกก็เพราะว่าเราเปรียบเสมือนตอนที่เราทำท่าก็คือเราจะต้องยกขานะครับใช้แรงต้านยกขาโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างส่วนกลางนะครับขึ้นมาเป็นหลักก็เลยใช้การโหนก็นำไปลองฝึกกันดูนะครับอันสุดท้ายก็คือ อันนี้ดีที่สุด ฝึกบ่อยๆครับ ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆทำขึ้นมานิดนึงเอาขาตกอีกไม่เป็นไรทำใหม่นะฝึกไปเรื่อยๆวันนี้ฝึกไปละพักก่อนนะพักกล้ามเนื้อให้มันฟื้นฟูมาอีกวันค่อยฝึกกันใหม่ทำมันซ้ำๆครับบอกไปในหลายคลิปเลยว่าอะไรที่เป็นทักษะเนี่ยเราต้องใช้การฝึกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจดจำการเคลื่อนไหวการทำงานการเกร็งได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝึกซ้ำๆดีที่สุดครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ให้เพื่อนๆลองนำกลับไปฝึกกันดูนะครับได้อย่างไรไม่ได้อย่างไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครูสายฟ้าตอบหมดแล้วก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่เฮ้ยสนใจท่านี้อยากจะทำได้ค้นหามานานแล้วไม่มีใครสอนก็เอาคลิปนี้นะแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะจะได้มาฝึกท่าที่ดูแข็งแรงและเท่ไปด้วยกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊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 งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนของครูสายฟ้านะสำหรับวันนี้ผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย